นี้เวลา 9:14 นาทีนะครับ 9:14 นาที 9:14 นาทีสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับโอ้มองไปด้านหน้านี่เยอะมากครับ โอ้นะครับนู่น เยอะมากครับเยอะมาก ของคุณแม่จับไว้ก็ได้นะ ยกไม่ได้จับไว้ได้เลยครับไม่เป็นไรนะครับหลวงตาท่านอนุโลมอยู่นะครับ นี่ก็ท่านถวายย่าม นะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับผม นะครับ ของพี่2 แพ็คจับไว้ก็ได้เด้อ จับไว้ก็ได้นะครับ เตรียมพร้อมนะครับหลวงตามาแล้วนะครับเอาสอนกันไว้พี่สอนกันไว้ ของคุณพ่อจับไว้นะครับไม่ต้องยกนะครับคุณแม่จับไว้ได้เลยแบบนั้นนะครับถูกต้องเลยครับ นี่ครับก็ถ้าเราเปิดไว้มันจะโล่งดีครับนี่มันจะโล่งดีมากเลย เนาะมันจะภาพสวยด้วยนะครับ เพราะว่าบางท่านก็อาจจะตัดกล้องไปตัดไปตัดมานะครับ อย่างผมจะจับให้พี่น้องผมก็จับไม่ได้ครับ
ฝ้ายที่ปลูกบนดอย
โอ้อันนี้เขาเรียกอะไรคุณแม่
อาสนะสงฆ์
โอ้อาสนะสงฆ์ ฮะ
ฟางข้าวแล้วนี่ครับอาสนะสงฆ์ถวาย
ย้ำอีกนะพี่ ขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับ
ถ่ายเร็วๆถ่าย
ขออนุญาตถ่ายผมไม่เห็นภาพเลยตะป๋องให้ผมเนี่ย
แน่
ให้ผมเนี่ยให้ผมเนี่ยผมไม่เห็นภาพ
ถ่าย หลวงตาครับ
อาสนะครับ
ให้หลวงตาดู ให้หลวงตาพิจารณา
โอ้
งงเลย อาสนะหลวงตา ทอมือครับทอมือครับหลวงตาทอเอง
ถวายหมดเลยครับ
ครับ บ่มีสตังค์
ไม่มีสตังค์ คุณแม่ท่าน
หลวงตายิ้มหลวงตาชอบเลยสาธุครับผม
มีอาสนะนะครับทำจากฟาง มา สวัสดีพี่สวัสดีครับผม ทำจากฟางมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับก็สาธุอนุโมทนาบุญกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ทำจากธรรมชาติเลยนะครับทำจากธรรมชาติ นะครับ เตรียมพร้อมไหมนะครับผม
อธิษฐานจิตหรือยังครับนี่
จับไว้นะคุณพ่อนะอธิษฐานไว้รอเลยก็ได้คุณพ่อ อธิษฐานไว้รอได้เลยนะครับหลวงตามาถึงก็ท่านก็จะรับให้นะครับ
เขาจะนั่งผมทำขาย ไหวไม่ก่อนไม่เอานะ
เตรียมพร้อมนะครับ
คู่กันก็ว่าจะไว้ก็ว่าจะได้เพื่อนกันต่างคนต่างยกแหละยกขึ้นมาลูกแล้ว ลูกจะนอกจะยกขึ้นมาคนละ
ยกด้วยกันก็ได้นะครับ
หลบเลยครับถ่ายด้านข้างครับคุณผู้หญิงหลบเลยครับถ่ายด้านข้างครับ
<laughs>
ด้านข้างครับหลบเลยครับ
เอาด้านข้าง
ไม่ท่านผมบังนะครับหมดสิทธิ์เลยนะครับผมบังเนาะต้องตามจังนี่นะ
เอาด้านข้างนะครับผม เตรียมยกน้ำด้วยคุณพ่อเด้อ นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน ก็เนาะผมก็อยากขอประสานนะครับไปทางไลฟ์สดนะครับช่องทางช่องกลางขออนุญาตเปิดทางไว้นะครับ ให้หลวงตาท่านได้เดินได้สะดวกนะครับ หลายคนอยากได้ภาพนะครับก็ถ่ายด้านข้างได้นะครับเนาะญาติธรรมเนาะถ่ายด้านข้างได้ท่านอนุญาตทุกคนเลยนะครับ
ถวายหลวงตาก่อนถวายครับนะ ถวายด้วยครับถวายด้วยครับ
อย่างผมนี่ก็ด้านข้างเหมือนกันนะครับญาติธรรมเนาะ
ยกขึ้นครับ
ถ้าด้านกลางนี่ก็จะไปปิดพี่น้องไว้พี่น้อง อยากได้ภาพก็จะถ่ายไม่ได้พี่ถอดหมวกด้วยนะครับถอดหมวกด้วยนะครับผม เตรียมพร้อมนะคุณแม่นะเตรียมพร้อมครับ มาถึงหน้าปั๊มพีทีครับนี่หมวดต้อยเปิดทางให้หน่อยนะข้างหน้า หลวงตาให้เปิดทางแมน แบบเวลาพี่น้องอยากจะถ่ายภาพให้ถ่ายด้านข้าง ให้เปิดให้โล่งตรงกลางนี่เลย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ถ่ายไม่ได้ชัดเดี๋ยวก่อน หลวงตานี่
<laughs> โอเคพี่โอเคแล้วจัดให้
แม่จ๋าประเคนของประเคนน้ำประเคนน้ำจับน้ำไว้
โอ้ยนะครับ เดี๋ยวไปแคปเอานะครับโอ้ยนะครับ ถ่ายให้ชัดๆท่านบอก
จับน้ำยกของขึ้นมาถวายร้อนถวายหลวงตาครับหลายแพทย์ก็ต้องยกได้เลย
แบบนั้นแหละคุณแม่เนาะแบบนั้นแหละครับหลวงตาจะได้เคาะให้เราปุ๊บแล้วท่านก็จะไม่ได้ช้า ครับผม ครับเดี๋ยวไปแคปภาพได้นะพี่นะ ครับผม ยกได้เลยนะครับยกได้เลยเตรียมพร้อมได้เลยครับ แบบนั้นแหละพี่เอาลายข้างเนาะเปิดด้านข้างไว้แบบนั้นแหละครับ ครับถ่ายได้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับหลวงตาท่านไม่ได้ห้ามไม่ได้หวงครับถ่ายได้ทุกคนเลย นะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราต้องเปิดข้างๆไว้เนาะถ่ายข้างๆเปิดช่องไว้ให้หลวงตาท่านได้เดินแบบนี้นะครับมันจะโล่งนะครับ ปั๊มพีทีครับตอนนี้มาถึงปั๊มพีทีแล้วนะครับ ครับก็คนไหนมาอยู่ข้างกลางก็จะมีคนบอกด้านหลังอีกนะครับเนาะผมก็จะแนะนำด้านหน้ามาก่อนเตรียมพร้อมนะพี่นะเตรียมพร้อมเลยครับ
ใกล้ก็จะไปอูดไป
<laughs>
หน้าอกนะครับและน้ำยกขึ้นเสมอหน้าอกนะ
ยกไว้รอเลยครับผม
น้ำรอเสมอหน้าอกนะครับเป็นการประเคนของให้ครูบาอาจารย์นะครับ
เตรียมพร้อมเลยคุณแม่เตรียมพร้อมเลยนะครับ เตรียมยกน้ำเลยนะครับยกได้ไหมพี่ถ้าไม่ได้จับไว้ได้ครับ
นะยกน้ำขึ้นเสมอหน้าอกนะครับ
อันนี้ของใครครับนี่ของใครเจ้าของน้ำ หลวงตามาแล้วนะ นะครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับ จะมาถึงหน้าธกสแล้วครับธกสอำเภอเชียงดาวนะครับซึ่งอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งพี่น้องของเรานะครับ ชาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นี่หนาแน่นมากนะครับตลอดเส้นทางเลย นะครับ ท่านมารับพรจากหลวงตาบุญชื่นนะครับ พา ลูกเล็กเด็กแดงนะครับลูกๆหลานๆมารับพรนะครับเนาะเป็นโอกาสดีนะครับที่หลวงตาท่านมาโปรดพี่น้องเราถึงที่แล้ว นะครับท่านไหนมีเวลาก็มา รับพรรับบุญจากท่านได้เลยนะครับเนาะ อย่าให้เสียโอกาสนะครับจะทำ นะครับอย่างผมนี่ผมได้ตามท่านไปเรื่อยๆอยู่นะครับอย่างพี่น้องนานๆนะครับหลวงตาท่านจะได้มาที่นี่ นะครับ เสียโอกาสแล้วก็ หลวงตาท่านถึงนครพนมพี่น้องก็จะไปไกลนะครับเสียค่ารถค่าน้ำมันไปไกล นะครับไปกราบท่านนะครับมีโอกาสแล้วเราก็มารับพรจากท่านที่นี่เลยโดยจะไม่ต้องเสียน้ำมันมาไกลนะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับญาติธรรมเนาะ มีโอกาสแล้วก็มารับพรจากท่านนะครับญาติธรรมเนาะจะได้บุญได้กุศลร่วมกัน นะครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับญาติธรรม
ยกขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับ
สาธุสาธุครับผม นะครับส่วนคุณหมอกับตะป๋องก็จะแนะนำพี่น้องเราล่วงหน้าไปนะครับก่อนที่หลวงตาจะมาถึง
เอามือจับไปครับจับไว้ จับไว้
จับไว้นะคุณแม่นะถ้าเยอะๆจับไว้ไม่ต้องยกนะครับครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับธกส.สาขาเชียงดาวนะครับมาถึงแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ